โอเค วันนี้ผมจะมาใช้ feedback นะครับเลื้อนคนกันใน map AOV AoA นะครับผม
เบ็น10แค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบน10อุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยให้ไวไลขึ้นชื่อ เวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบน10ดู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  เวลาไวไลบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบน10
โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะผมวันนี้ผมต้องแปลงร่างก่อนเลยนะผมเพื่อไม่ให้ใครเห็นว่าผมเป็นผมนะอะไรวะ <laughs> ใครไม่ให้ใครเห็นว่าผมเป็นผมคือใครวะ ผมก็จะมาเกรียนคนโดยการแปลงร่างเป็น feedback นี่นะผมโดนไปละ ตายเปล่าเฮ้ยไม่ตายนะผม เฮ้ย นะผมรอบที่แล้วมันผมรีวิวแต่ว่าใช้ skill ไม่เป็นนะเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูนะ skill E ให้กดค้างนะนี่มันจะช็อตอย่างนี้เลยนะแล้วก็จะเลือดลดเลือดศัตรูแบบ ต่อเนื่องนะผมแต่ว่าจะไม่ลดเยอะนะเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะวันนี้ผมก็จะมาเลื้อนเต็มระบบนะ นี่ว่าผมไม่ได้นะเพราะว่าคลิปนี้ผมทำคลิปเลื้อนนะครับ <laughs> ก็มาเลื้อนนะครับผมนี่นะครับเลือดศัตรูก็จะลดแบบนี้เลยนะผมค่อยๆลดนะแต่ว่าลดแน่นอนนะผมนี่ จนหลอดแดงนะผม เขาจะยังไม่ตายนะต้องใช้การโจมตีปกตินะครับผมเนี่ย ถึงเขาจะตายนะครับผม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ก็เกรียนนะเอ็กซ์เรสตัวนี้ยังไม่ตายเลยผมโดนผมช็อตไปเยอะแล้ว นะฮะ แต่พี่เวเฮ้ยพี่เวทำไรอ่ะ <laughs> พี่เวอุ้ยโห ขาวเลย ตูดขาวมากนะครับผมพี่เว ทำไมพี่เวทำอย่างนั้นน่ะพี่เวไม่อยากนั่งข้างล่างไปนั่งข้างบนเอาตบเลยนี่หายเอาหายเลย นะผมโดนผมตบไปทีนึงหายเลยนะผม เอ็กซ์เรสมานี่หน่อยดิมาซัดกับเราหน่อย เอาพี่เวรีตัวเลย เอาชาร์จตูมเอาเลือดเกิดมาเลือดแค่นี้ตายนะตี ตีทำไมเสียงตายรัวๆทำไมไม่ตายนี่ตี ตี เอาก็แล้วอีกคนนี้มาปุ๊บชาร์จลดเลือดลดเลือดโป ตูมนี่ครับผม <coughs> ตีคนที่ยังเกิดไม่เสร็จนะโหเก่งจริงๆเลยเฮ้ยคิมังกรซออยู่นู่นแคนนอนบอลอยู่นู่นมาดูที่ว่าจะจัดการกับ feedback ผมได้หรือเปล่า ไหนดูดิ นี่ ดูพลังปล่อยพลังสายฟ้าตรงบูมโดนดิ โดนไปดิแคนนอนบอลบอกคันๆเหรอคันเหรอ คันไหมล่ะคันต้อง เฮ้ยนั่นนายไม่ตายสักทีอะเพื่อนนายเป็นอมตะปะเนี่ย ผมเจอโป ดูเสียงตายเขาสิ 4-5 รอบแล้วยังไม่ตายเลย เฮ้ยนายโปปะเนี่ย หรือว่า feedback เขาแบบว่าฆ่าใครไม่ได้ครับนี่ฉีดไปแล้วมา ไม่ตายสักตัว ตาย ไม่มีใครตายเลยเพื่อน นะ ค่อนข้างจะถึกกันเลยนะผมคนในแบบนี้นะโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วพี่เขาเล่นแปลงร่างเป็นเวบิกกัน3ตัวอย่างตึงอ่ะ นะผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะผมตอนนี้นะทำได้อย่างเดียวคือลดเลือดนะผมแต่ฆ่าไม่ได้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หรือว่าเขาก็ฆ่าผมไม่ได้เหมือนกันวะ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม เอ้ยมาดิมาดิ มาดิฮิบาสเหรอฮิบาสเหรอฮิบาสจะเอาเหรอฮิบาส นะ โอ้โหคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะผมมาเลื้อนแบบสั้นๆนะผมถ้าใครอยากดูต่อก็บอกได้นะฮะ หรือว่าใครมีรหัสที่เติม game pass ไว้แล้วพันโอ้โหพันโอ้โหผมไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนั้นนะ1,000 Robux เลยนะ นะผม ถ้า มีกำลังทรัพย์เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วกันนะผมแต่ว่าต้องขอยอดวิวหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ามันโอ้โหมัน1,000 Robux เลยเยอะมากเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันแบบมันก็เก่าเก่าแล้วด้วยแหละแต่ว่าคนยังนิยมเพราะว่าแบบโมเดลมันสวยนะครับผมก็ว่าทำไมคนดูเยอะนะฮะเพราะว่าคนเขาชอบโมเดลสวยไง นะครับยิ่งแบบว่าโมเดลนี่ไม่เหลี่ยมนี่แบบโคตรดีอ่ะอย่างแบบนี้นะผมโคตรดีเรื่องโมเดล นะครับ skill นี่ก็ถือว่าเท่นะมีแค่ skill เดียวก็จริงนะผมเนี่ยตัว E นะตัว R นะ ตัว F นะ <laughs> เหมือนกันหมดเลยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง นะครับ ไปเดี๋ยวผมไปลองลดเลือดเขาดูนะผมดูดิ แต่เลือดเขาก็ลดไปหมดแล้ว เนี่ยมันก็ตีมันต่อไม่ได้เขาไม่ตายแล้วนะแต่ตีแล้วมันขึ้นเสียงตายนะแต่ไม่รู้ว่ามันทำไมมันไม่ตายก็คลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วกันนะทุยรีบพูดไปไหน คลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะนะผม ดีนะผมยังมีคนเล่นอยู่นะฮะก็เลยมาเลื้อนได้ฮะคลิปนี้มีเท่านี้จ้ะไปแล้วไปจริงๆแล้ว